เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 183 คิดฆ่าข้า จ่ายค่าตอบแทนออกมา เปรีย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 กระสุนยังไม่ทันจะระเบิดจากปากกระบอกปืน อากาศรอบกายหลีเหยากลับแตกปะทุขึ้นก่อน เสียงดังระรัวราวกับประทัดวันตรุษ พายุเปลวไฟระเบิดวาบออกจากร่าง รวมตัวกันเป็นขนนกโปร่งใสนับไม่ถ้วนหมุนวนอยู่รอบกาย พลังปราณผนึกรวมกลายเป็นปีกยาวสองข้างสะบัดอย่างรุนแรง กรีดฝ่าอากาศเสียงแหลม ราวกับเสียงคำรามของนกอินทรีที่พุ่งผ่านท้องนภา เคล็ดวิชาจุดประทุษวิญญาณ ทะยานขึ้นฟ้าในหนึ่งก้าว ราชันอินทรีทะยานฟ้าในก้าวเดียว หลีเหยาปลดปล่อยวิญญาณของตนออกมาจนหมดสิ้น ปล่อยให้เปลวไฟแห่งชีวิตเผาไหม้อย่างดุเดือดโดยไม่หวั่นเกรง ทลายขีดจำกัดของระดับชั้นอย่างต่อเนื่องในรวดเดียว ระเบิดพลังไปจนถึงสภาวะต่อสู้ขั้นสูงสุดของมันในพริบตา พร้อมกันนั้น หน้าต่างทั้งหมดที่ด้านหลังแตกกระจายอย่างพร้อมเพรียง เศษกระจกสาดกระเด็นไปทั่ว จากนั้นถูกคลื่นพลังปราณของหลีเหยาบดขยี้กลายเป็นอนุภาคผลึกแก้วใส ควบรวมกันกลายเป็นชั้นเกราะผลึกแก้วอยู่รอบกายหลีเหยา ดาเหลียนชีขั้นที่ 3 ดาเหลียนชีขั้นที่ 4 ดาเหลียนชีขั้นที่ 5 ไม่มีผู้ใดกล้าเชื่อสายตาของตนเอง แต่รากปราณของพวกมันยังคงมองเห็นเปลวไฟแห่งชีวิตของหลี่เหยาได้อย่างชัดเจนยิ่ง มองเห็นเปลวเพลิงลุกโชนสูงเทียมฟ้า ไม่ว่าแสงรัศมีหรือความร้อนที่ปลดปล่อยออกมา ล้วนเหนือกว่าระดับชั้นของพวกมันทั้งสิ้น มันอยู่ในดาเหลียนชีขั้นที่ 5 ไม่ผิดแน่ แม้ว่าเจ้าเทียนชงและหลูเทียซานจะสาบานกับตัวเองหลายครั้งหลายหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหลีเหยา พวกมันจะไม่ประหลาดใจอีกแล้ว แต่เมื่อชมดูฉากเหตุการณ์ที่เบื้องหน้านี้ พวกมันยังคงอดไม่ได้ ต้องตื่นตะลึงสุดระงับ หลีเหยาถูกโอบล้อมไปด้วยปีกพลังปราณที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พลังปราณที่ร้อนระอุดุจราวา แล่นพล่านไปตามเส้นลมปราณภายในร่าง ภายใต้การระเบิดพลังปราณขั้นสูงสุดของมัน กิจกรรมเซลล์สมองพลันดีดทะยานขึ้นในชั่วพริบตา กิจกรรมเซลล์สมอง 150% ในสายตาของหลีเหยาโลกทั้งใบค่อยๆกลายเป็นโปร่งใส ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนเป็นค่าตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กิจกรรมเซลล์สมอง 200% ปีศาจงูหกแขนหายตัวไป กลับกลายเป็นชุดข้อมูลตัวเลขมากมายเหลือคณานับ รวมถึงรูปร่าง จุดสำคัญ ความเร็ว และวิถีการเคลื่อนที่ล้วนแปลงเป็นค่าตัวแปรอย่างสมบูรณ์ กิจกรรมเซลล์สมอง 250% ค่าตัวแปรทั้งมวลปะทะชนกันอย่างดุเดือด เส้นแต่ละเส้นผสานพัวพัน กลายเป็นเค้าร่างของวิถีกระสุนซึ่งเคลื่อนที่แปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงทีละเส้น ทีละเส้น สุดท้ายรวมตัวกันเป็นเส้นที่ชัดเจน กิจกรรมเซลล์สมอง 300% ล็อกเป้า ล็อกเป้าอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าปีศาจงูหกแขนจะเคลื่อนไหวอย่างไร ไม่ว่าค่าตัวแปรจะมีการเปลี่ยนแปลงกี่ร้อยกี่พันครั้งหลี่เหยาก็สามารถคำนวณวิถีกระสุนใหม่ได้ในพริบตา ล็อกเป้าหมายไว้อย่างมั่นคง กิจกรรมเซลล์สมอง 331%หลี่เหยาตวาดกรองกล้ามเนื้อทั่วร่างขยายใหญ่พรวดพราดเป็นสองเท่า แม้แต่ชุดต่อสู้ที่มีความยืดหยุ่นสูงยังตึงแน่นถึงขีดสุด กระทั่งช่วงแขนและส่วนอกถึงกับฉีกขาดเป็นทางยาว เผยให้เห็นผิวหนังอันกร้าวแกร่งสีทองจางๆ ปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้องในมือ พันระเบิดกระสุนออกไปเบื้องหน้าดุจภูเขาไฟประทุพ่นลาวาออกมาเป็นสายกระสุนสีแดงเข้มสาดเข้าใส่ปีศาจงูหกแขนอย่างเหี้ยมเกรียม ดวงตาสีแดงเลือดของปีศาจงูหกแขน ทอแววเหยียดหยาม มันบิดกายวูบ อาศัยระดับความเร็วของชนชั้นแม่ทัพอสูรถลันเปลี่ยนทิศทางอย่างว่องไว เห็นได้ชัดว่าจะหลบพ้นเส้นสายกระสุนอย่างง่ายดาย โดยไม่คาดคิด เส้นเปลวไฟคล้ายมีดวงตางอกเงยทำการปรับเปลี่ยนในทันที กราดฟาดตามมาอย่างดุดันราวกับแส้เหล็กหลอนแดง มีหนำซ้ำเปี่ยมอานุภาพทำลายล้างยิ่งกว่าที่มันคาดการเอาไว้มาก บุปผาโลหิตพลันบานสะพรั่งบนหน้าอกของปีศาจงูหกแขน ปีศาจงูหกแขนดวงตาพลันหดแคบลงเป็นเส้นเรียวๆสองเส้น แผดเสียงขู่คำรามบาดหู ทุ่มเทใช้ท่าร่างความเร็วสูง ถลันหลบซ้ายขวายังดุเดือด แทบจะเห็นเป็นเพียงร่างเงาเรือนลางสายหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่ามันจะคล่องแคล่วรวดเร็วถึงเพียงไหน ไม่ว่าพยายามหลบหนีอย่างไร แส้เปลวไฟนี้ก็ราวกับเนื้อเน่าเกาะกินกระดูก จี้ติดตามมาไม่ยอมปล่อย ยังคงกระหน่ำยิงใส่ร่างของมันไม่ขาดสาย ยิงจนผิวหนังฉีกขาด เลือดเนื้อกระเด็นเวียนวอน แผดคำรามกึกก้องกัมปนาทจนแทบหูดับ ตุ้ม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  พื้นที่ของห้องโถงซื้อขายหลักทรัพย์กว่าครึ่ง ถูกปกคลุมอยู่ภายใต้หากระสุนอันบ้าคลั่งของปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้อง ราวกับว่าฝ่ามืออสนีบาตหลายร้อยลูก ระเบิดขึ้นพร้อมกันก็มีปาน แส้เปลวเพลิงแดงไม่ว่ากวาดผ่านไปอย่างที่ใด ทุกสิ่งล้วนถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆ ตลอดครึ่งนาทีหลังจากนั้น เจ้าเทียนชง หลูเสียซาน หมาเจียว เป๋ยจริงๆ ทุกคนมือมองการโจมตีอันคลุ้มคลั่งอำมหิตของหลี่เหยา ประหนึ่งว่าได้เห็นเทพสงครามเสด็จลงมาจากฟากฟ้า เปิดฉากเข่นฆ่าไปทั่วสี่ทิศแปดทางโดยไร้ผู้ต้านติด หลังจากครึ่งนาที หลี่เหยาพลันหยุดยิงอย่างกระทันหัน ขว้างปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้องและกล่องกระสุนไว้ข้างหน้า แล้ววิ่งย้อนกลับมาหาพวกมันอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เหล่าสหายยังคงอึ้งงันไร้ปฏิกิริยาตอบสนอง เจ้าฆ่ามันแล้วหรือไม่หมาเจียวถามซุ้มเสียงสั่นพราเมื่อเห็นการแสดงฝีมืออันน่าประหวั่นพรั่นพรึกของหลีเหยาหมาเจียวไม่มีข้อกังขาแม้แต่น้อยว่าเมื่อใดที่หลีเหยาเริ่มคลั่งขึ้นมาต่อให้มีภูเขาขวางกั้นอยู่เบื้องหน้ามันก็จะถล่มทั้งภูเขาไปตรงๆข้ากับผีอันใดนั่นมันแม่ทัพอสูรหลีเหยามีเลือดไหลซึมออกมาจากดวงตาจมูกหูและปากสภาพน่ากลัวจนแทบดูไม่ได้และเนื่องเพราะมันใช้งานสมองมากเกินไปยามนี้อาจมีอาการธาตุไฟแตกซ่านได้ทุกเมื่อหลีเหยาถลาขึ้นไปบนขอบหน้าต่างในก้าวเดียวตวาดอย่างเกรี้ยวกราดรีบไปไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้ไปแล้ว ทุกคนคลายสถานขึ้นตื่นจากฝันรีบพาสหายที่รับบาดเจ็บตะกายขึ้นไปบนขอบหน้าต่างทันทีฟอฟอด้านหลังพวกมันปีศาจงูหกแขนที่ถูกยิงถล่มแหลกเละไปทางร่างแผดเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นสุดขีดสภาพของมันเลวร้ายยิ่งแขนซ้ายถูกยิงขาดลุ่งลิ่งไปจนถึงช่วงสะบักหัวใจได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงหากหลีเหยาสามารถยืนหยัดได้อีกเพียงครึ่งนาทีไม่แน่ว่าอาจปลิดชีพแม่ทัพอสูรตนนี้ได้จริงๆน่าเสียดายที่พลังการคำนวณของหลีเหยาถูกใช้งานไปจนเกินขีดจำกัดแล้วอย่าว่าแต่ครึ่งนาทีหากมันยังฝืนยิงต่อไปอีกไม่เกิน2วินาทีเกรงว่าคงประสบอาการธาตุไฟแตกซ่านในทันที บึ้ม ชั่วขณะที่ปีศาจงูหกแขนกำลังจะเลื้อยปาดออกไล่ล่าสังหารให้สมแขนท่อระบายอากาศและอุปกรณ์ส่องสว่างขนาดใหญ่บนเพดานพลันหลุดฮวบลงถล่มใส่ศีรษะของปีศาจงูหกแขนอย่างกระทันหันอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้เกิดจากโชคดีอันใดแต่เป็นเพราะหลีเหยาทราบแน่แก่ใจว่ามันไม่อาจยืนหยัดได้เป็นเวลานานในช่วงสุดท้ายจึงจงใจแบ่งกระสุนส่วนหนึ่งยิงทำลายเพดานและตัวยึดของท่อระบายอากาศกับอุปกรณ์ส่องสว่างไว้ตั้งแต่แรกแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ย่อมไม่ถึงกับปลิดชีวิตของปีศาจงูหกแขนแต่อย่างน้อยยังสามารถทวงเวลามันได้สัก 2-3 วินาทีหลีเหยากับพวกทั้ง6ฉวยโอกาส 2-3 วินาทีนี้กระโดดลงจากชั้น7โดยไม่รีรอลังเล เร่งพลังปราณของโล่พลังปราณให้ถึงขีดสุดเร็ว กลางอากาศท่ามกลางเสียงลมอื้ออึงหลีเหยาตะโกนบอกสุดเสียงวุบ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 ทุกคนเร่งเร้าพลังปราณของชุดเกราะบนร่างไปถึงขีดจำกัดม่านพลังปราณโปร่งใสห่อหุ้มทุกคนไว้ในบัดดล ในที่สุดปีศาจงูหกแขนก็ดิ้นหลุดออกมาจากกลุ่มท่อโลหะบิดเบี้ยวโถมไปยังหน้าต่างในชั่วอึดใจเดียว ยามนี้มันคลุมคลั่งถึงที่สุดไม่สนใจอีกต่อไปแล้วว่าหากออกไปด้านนอกอาจถูกยอดฝีมือชั้นสูงของฝ่ายมนุษย์ค้นพบในใจที่ลุกไหม้ไปด้วยไฟแขนลงเหลือเพียงความคิดเดียวนั่นคือไล่ตามมนุษย์บัดซบกลุ่มนี้ไปและฉีกหลังของพวกมันออกเป็นหมื่นชิ้นหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องฆ่าเจ้าเด็กน้อยที่ใช้ปืนใหญ่แกนหมุน6ลำกล้องทำลายมันจนบาดเจ็บสาหัสปางตายให้จงได้ เมื่อขบคิดมาถึงตรงนี้ ปีศาจงูหกแขนอดไม่ได้ ให้ใช้สายตาโกรธเกลียดเคียดแค้นหันไปมองปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้อง และกล่องกระสุนที่หลีเหยาโยนทิ้งไว้ อาวุธชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันมานานแล้ว อาจสามารถจัดการกับพวกปลาซิวปลาสร้อย อย่างเช่นทหารอสูร แต่มันไหนเลยจะคาดคิดว่าอาวุธชั้นต่ำเช่นนี้จะสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับมันได้ ในเวลานี้เอง ปีศาจงูหกแขนจู่ๆร่างแข็งทื่อพลันรู้สึกถึงกลิ่นอายอันตรายที่แหลมคมสุดเปรียบปราณชนิดหนึ่ง ราวกับว่าอยู่ดีๆมีสุดยอดฝีมือไร้ผู้ต้านก้าวข้ามมิติออกมาจากอากาศธาตุปรากฏกายขึ้นข้างๆมันโดยไม่มีเค้าลางล่วงหน้า ปีศาจงูหกแขน เกร็ดงูทุกเกล็ดบนร่างตึงแน่น สายตาอันเกรี้ยวกราดของมันกวาดมองรอบด้านอยู่เป็นเวลานาน สุดท้ายมาหยุดที่กองกระสุนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวมัน ในนั้น ปีศาจงูหกแขนแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อแผดร้องออกมาอย่างตระหนก แทบจะในเวลาเดียว ลีเหยาที่กำลังจะตกลงบนพื้นด้านล่าง พลันงอเอวม้วนร่างอย่างแรง บึ้ม ชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 ทั้ง 3 ชั้นของศูนย์ซื้อขายหลักทรัพย์ ถูกระเบิดอันทรงพลังเปลี่ยนเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา เปลวไฟอันเกรี้ยวกราดพุ่งวาบออกมาจากหน้าต่างทุกบาน ดูราวกับสัตว์ร้ายที่ก่อร่างจากเปลวไฟปรารถนาจะโบยบินจากไป แต่ฉับพลันนั้นถูกแรงกระชากที่มองไม่เห็นฉุดลากกลับเข้าไปในอากาศในอาคาร โหมไหม้อย่างบ้าคลั่งอยู่ภายในตัวตึก คลื่นความร้อนอันเกรี้ยวกราดราวกับค้อนเหล็กมหึมา หวดฟาดใส่แผ่นหลังของคนทั้งหกอัดกระแทกใส่พื้นอย่างหนักหน่วง ต่อให้เป็นหนังทองแดงกระดูกเหล็กของผู้บำเพ็ญตนยังไม่อาจทนต่อพลังทำลายล้างอันรุนแรงเช่นนี้ได้ หมาเจียวและเปยจริงๆ ถึงกับกระอักโลหิตคำโต กระดูกหักหลายท่อน อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะหยุดพัก รีบไป ลีเหยาสะบัดยันแช่แข็งใส่บนศีรษะของตัวเอง ช่วยให้สมองที่กำลังเดือดพล่านของมันเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว คนทั้งหกประคับประคองซึ่งกันและกัน ตะเกียกตะกายหนีห่างออกไปหลายร้อยเมตรในชั่วอึดใจ ในที่สุดก็ไม่อาจยืนหยัดได้อีกต่อไป ไม่ทราบเป็นผู้ใดล้มลงก่อน จากนั้นคนทั้งหกล้มกลิ้ง เกลื่อนไปนอนแผ่หลาอยู่บนพื้น ติ้ง สัญญาณเครือข่ายวิญญาณเชื่อมต่อได้แล้ว เจ้าเทียนชงส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉินออกไปทันที ในตึกสูงทุกทิศทางโดยรอบ กลุ่มล่าสัตว์อสูรหลายกลุ่มสังเกตเห็นการระเบิดอย่างรุนแรง จากตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่แรก ผู้บำเพ็ญตนหลายสิบคนพุ่งตรงเข้ามาด้วยความเร็วอันน่าตระหนก ทุกคนมองไปยังตัวตึกของตลาดหลักทรัพย์อย่างตื่นตะลึง ตัวตึกทั้งสามชั้นถูกเพลิงปีศาจกลืนกินลงไปอย่างสมบูรณ์ ทั้งยังไหม้ลามขึ้นไปด้านบน ทั้งตัวตึกถูกปกคลุมไปด้วยเพลิงสีแดง ทันใดนั้น เงาร่างสีดำสายหนึ่งโถมออกมาจากเปลวไฟ สายโงนเงนอยู่บนขอบหน้าต่างชั่วแวบหนึ่งก่อนจะผิวล่วงลงมาจากชั้นเจ็ดไม่เกรียมเป็นตอตะโกไปทางล่าง ยังไม่ทันจะตกถุงพื้น ก็แตกออกเป็น3ชิ้น5ชิ้นกลางอากาศ เปล่งเสียงกรีดร้องโหยหวนแผ่วเบาเป็นครั้งสุดท้าย นั่นมันปีศาจงูหกแขนไม่ใช่หรือ เกิดอะไรขึ้น ระเบิดอันทรงพลังนี้มาได้อย่างไร นั่นมันระเบิดหรือ หลีเหยา เจ้าพกพาระเบิดที่ร้ายกาจถึงเพียงนี้ติดตัวมาด้วยได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ ระเบิดลูกใหญ่ขนาดนี้เจ้าซ่อนไว้ที่ใดไฉนข้าไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ควับควับควับ สายตาทุกคู่หันไปมองหลีเหยาเป็นตาเดียว เป็นอัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธา หลีเหยานวดขมับเบาๆ อธิบายอย่างเหนื่อยล้า เมื่อข้าดัดแปลงกองใส่อาวุธวิเศษให้เป็นกองใส่กระสุน ข้าพบว่าแม้ว่าเราจะกำลังสู้รบอยู่ที่แนวหน้า แต่ยังสามารถได้รับการส่งเสบียงบำรุงตลอดเวลา ดังนั้นแม้ว่าเข็มขัดกระสุนของข้าจะขาดหายไปสักเส้นสองเส้น ก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องยัดกระสุนเข้าไปจนเต็มกล่องเสียหน่อย ข้าพกพากระสุนมามากมายถึงเพียงนั้น หากไม่ทันได้ใช้งานหมดสิ้น กลับมีเหตุให้ต้องละทิ้งปืนเสียก่อน อย่างเช่น ปืนของข้าอาจจะพัง กระสุนที่เหลือใหญ่ไม่ใช่ศูนย์เปล่าเกินไป ดังนั้นข้าเปลี่ยนกล่องกระสุนให้เป็นโครงสร้างสองชั้น ชั้นนอกบรรจุไว้ด้วยกระสุนปืน แต่แกนกลางชั้นในเป็นระเบิดดัดแปลงขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยการประกอบรวม อัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธา10ลูกเข้าด้วยกัน อะอัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธา10ลูก ทุกคนตกตะลึงพรึงเพริดเมื่อมองหลี่เหยาด้วยสายตาประหวั่นพลันพึก อัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธาเป็นอาวุธวิเศษประเภทระเบิดที่กองทัพปลอมสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ใช้ผลึกวิเศษธาตุไฟที่บีบอัดกำลังสูง เชื่อมประสานกับผลึกวิเศษธาตุสายฟ้าโดยค่ายกลยันที่พิเศษเฉพาะชุดหนึ่ง ซึ่งระเบิดผลึกวิเศษชนิดนี้ ก็สมดังนามของมันอย่างแท้จริง ทันทีที่เกิดระเบิดขึ้นจะสำแดงอานุภาพของสายฟ้าและเปลวไฟปฐพีออกมาถึงขีดสุด อย่างไรก็ตาม อัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธามีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก พลังทำลายล้างรุนแรงเกินไป ไม่เหมาะสำหรับให้ทหารพกติดตัวไปด้วย เพื่อใช้เป็นระเบิดขว้าง ส่วนใหญ่จะใช้ทำเป็นกับระเบิดหรือใช้ระเบิดทำลายรังของสัตว์อสูรซึ่งไม่เคลื่อนที่ ผู้ใดจะคาดคิดว่าหลีเหยาจะหาญกล้าบ้าบิ่น ถึงขั้นพกระเบิดชนิดนี้ติดตัวมาด้วยถึง10ลูก มิหนำซ้ำยังประกอบรวมเข้าด้วยกัน นี่มันบ้าระห่ำเกินไปแล้ว ปีศาจงูหกแขนได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่แรก ทั้งยังเผชิญกับการกลุ่มรุมโจมตีของหลีเหยากับพวกทั้งห้า จากนั้นถูกหลีเหยากระหน่ำยิงด้วยปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้อง นานครึ่งนาที สุดท้ายได้ลิ้มรสอัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธา10ลูก เชื่อมผสานในระยะเผาขน มันไม่ตายคาที่ก็แปลกไปแล้ว แต่ หลังจากรู้ความจริง ทุกคนเหงื่อเย็นไหลท่วมแผ่นหลัง ไม่อาจกล่าวคำใดอยู่เป็นเวลานาน นึกถึงว่าที่ผ่านมาพวกมันอยู่ใกล้กับอัศนีสวรรค์เพลิงพสุธา10 ลูก เชื่อมผสานตลอดเวลา พันรู้สึกเย็นเหยียบจับใจ หากฝีมือหลอมสร้างดัดแปลงของลีเหยาอ่อนด้อยไปสักเล็กน้อยทำให้เกิดระเบิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ พวกมันเกรงว่ากระทั่งเส้นผมสักเส้นยังไม่เหลือ เพียงแต่นึกดูก็ชวนให้ขนพองสยองเกล้าอย่างแท้จริง เจ้าไฉนพกพาอัศนีสวรรค์เพลิงพสุธามาด้วยมากมายถึงเพียงนี้ เจ้าคงไม่ได้คาดหวังว่าจะเผชิญกับแม่ทัพปีศาจตั้งแต่แรกหรอกกระมัง หมาเจียวถามตะกุกตะกัก หลี่เหยาแย้มยิ้ม แน่นอนว่าไม่ อันที่จริง เหตุผลที่ข้าพกพาอัศนีสวรรค์เพลิงพสุธาติดมาด้วยเป็นจำนวนมาก ก็เผื่อไว้ในกรณีที่ข้าอาจต้องตาย ถูกล้อมรอบไปด้วยสัตว์อสูรร้ายกาจจำนวนมาก และไม่มีทางหนีรอดไปได้ข้ายังสามารถระเบิดพวกมันเป็นครั้งสุดท้าย ข้าอีแหลงหลีเหยาแม้จะเป็นเพียงมือใหม่ที่มีพลังฝึกปือต่ำต้อยไร้ชื่อเสียงเรียงนามในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรแต่คิดฆ่าข้ายังไม่ง่ายนัก คิดฆ่าข้าหรือใส่หัวเข้ามาเถอะไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพปีศาจหรือราชาปีศาจเจ้าจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างสาหัส ทุกผู้คนพูดไม่ออกหลังจากเงียบงันไปนาน เป๋ยจริงๆลอบถอนหายใจอย่างโล่งอกกระซิบกับหมาเจียวว่า เมื่อเห็นมันครั้งแรกข้าไม่เชื่อเลยว่าเจ้าคนที่ถือปืนใหญ่แกนหมุน6ลำกล้อง และดาบหนักแรงสั่นสะเทือนเล่มโตอย่างมัน จะสามารถแทรกซึมเข้าไปในศูนย์บัญชาการของเกาเยี่ยอย่างเงียบเชียบ จนกระทั่งลงมือปลิดศีรษะผู้บัญชาการอัจฉริยะเช่นเกาเยี่ยได้ แต่ตอนนี้ข้าเชื่อแล้ว เชื่อจนหมดใจ